เอาละครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปะยางครับผม
เติมก่อน
ขั้นแรกต้องเติมลมก่อนนะครับ
เติมลมอีก
พอเราไปลอยน้ำดูครับว่ามันรั่วตรงไหน ไปลอยน้ำก่อนเลย
แล้ว
ไปซ่อนเขา
เหนื่อยได้มาล้างปอมแก
นี่ก็เช็ดไปได้กัน ร้านรั่วจะเป็นรูอย่างนี้ครับ มันจะเป็นฟองอย่างนี้ครับผมโอเคครับผมรู้แล้วเอามืออุดไว้แล้วก็ไปแปะอยู่ โอเคผ้าเช็ดก่อน
หูละ นี่อะไร เช็คดูก่อนว่ารูมันอยู่ทางใดแล้วก็ เอาไอ้นี่มาขัด อย่างก็
กระดาษทราย
เป็นนี่ กุ้งกู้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 ไป นี่ ดู เนี่ย
เอา
โอ้เดี๋ยวไปขัดนัก ขัดเยอะเดี๋ยวมันจะเปื่อยละ ฟ่วงแก
แก้วหรอ
โอ้ย ได้นุ่ม
เอา
ไปใส่นักให้หลม ลมออกไป
เฮ้ยแล้วก็เป่าให้แห้ง
ฟ่วง มานี่แปะเลย
แล้วก็ผิวยางก่อนไปเจ้าบ่ก่อนผิวยางก่อนเลย ผิวยางออกเลยจุ๊บผิวจุ๊บสอนออกก่อน
เดียวกันเลยแปะนี่ก่อน
มาได้ผิวก่อน
เดี๋ยวให้ดึงนี่ก่อน ผิวยางก่อนดู แล้วอ้อนลมมันจะออก อ้อนมาอยู่ โอ้ แขนข้างเดียว นี่ ก็แผล เนี่ย แก้วแปะละ แป๊บนึงนะ เนี่ย
แปะเข้าไป
แปะแล้วก็ดึงออกอีกดู เสกก็ได้ใช่ไหม
โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอ้
เจียวไว้เลย